เช่นท่วมบ้านอยู่สองชั้น อาจจะอยู่ในชั้นสามได้
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อเก่งๆกันสักหนึ่งตัวนะ
หนึ่งชั้นอยู่ชั้นสองได้อะไรแบบนี้
ตัวนี้เป็นนกสองกุกเต็มนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองที่ขาดแคลน
สองกุกเสียงใหญ่นะครับเสียงกลางไปใหญ่
อาหาร ทั้งหมดข้อมูลตรงนี้จะเรียลไทม์แล้วก็จะส่งไปที่
เป็นนกต่อเก่งๆเลยที่เรามาแนะนำในวันนี้นะครับ
ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าซึ่งคือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ให้ดูลักษณะก่อน
พอน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการในส่วนนี้ด้วยเพราะว่าเนี่ยทีมงานรอดู
อันนี้รับประกันในทุกกรณีนะ ครับเจ็ดวันไม่รอดไม่ขันนะครับสิบห้าวันเอาไปต่อ
ตั้งเป็นหัวโต๊ะประชุมเลยนะ
นะครับ ลูกค้า
เอ่อ
เอาไปเล่นไม่ได้นะครับ ส่งสมัยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
แนะหนังสือนิดนึง เพราะว่าทีมงานบอกว่ามีผู้สูงอายุที่เอาเลขใหญ่ๆหน่อย
นี่เลย อ่า
ยายมองไม่ค่อยเห็น
ป่ะเดี๋ยวเรามาฟังน้ำเสียงพร้อมๆกันเลย
ตาไม่ค่อยเห็น
เอาเบิ่มๆเลยค่ะคุณยาย
อ๋อ คุณจุรีบอกว่า
อยากให้ชาวบ้านอพยพมาที่นี่มากๆเพราะว่าหลังจากที่จุรีลงมาที่นี่เนี่ยชาวบ้านที่ออกมาจากบ้านเนี่ยมีทั้งคนแก่ทั้งเด็กทั้งคนป่วยที่ต้องการจุดส่งต่อที่เป็นโรงพยาบาลตึกข้างล่างเนี่ยจะมีหมอมีพยาบาลมีนักศึกษาแพทย์คอยดูแลที่หลับที่นอนที่กินอะไรเนี่ยพร้อมดีกว่าจะต้องไปส่งอาหารทุกมื้อให้กับคนที่ติดอยู่ตามตึกนะเป็นไปได้
ครับ
อันนี้คือดีที่สุดตอนนี้คือต้องอพยพคนออกมาอยู่ตามศูนย์พักพิงต่างๆส่งข้าวส่งน้ำไปในนี้มันสะดวกและง่ายสุดแล้วก็ปลอดภัยกว่าคนที่ด้วย ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นทางเทศบาลแต่ถึงคนข้างในที่อยู่ในพื้นที่ที่ติดไม่ได้เลยเพราะเขาจะไม่รู้เลย ให้เบอร์ให้อะไรเขาเขาจะไม่รู้เลยที่ติดต่อโทรโทรกันอยู่ด้วยนั่นคือญาติของคนที่อยู่รอบนอก
อ่านี่นะฮะอ่ะก็คุณจุรีนุ่มแก้วที่จริงก็เป็นอินฟลูด้วยนะฮะคนติดตามเยอะมากแล้วก็จะโพสต์ลุยตลอดเลยนะฮะในช่วงน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกต่อสองกุกนะครับเก่งๆเลยครับเป็นลูกป่าร้อยนะ เสียงกลางไปใหญ่เพราะๆนะครับ อ่าสองกุกเต็มเพราะๆเลยนะ ตัวนี้เป็นนกต่อเก่งนะครับรับประกันเก่งในทุกกรณีนะตัวนี้เฉลยหลักร้อยนะครับ นี่เลย อันนี้เราก็จะคัดเก่งๆนะครับนกรับประกันมาเปิดแบ่งอีกสักกันหนึ่งตัวแน่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมลักษณะใกล้ๆกัน ดูรูปร่างสอนตานะครับสวยๆ สีสันนกนี่นกนกภูเขาใหญ่เพชรบูรณ์ครับตัวใหญ่มาก สวยจัดเก่งเลยนะครับเฉลยเยอะๆมาเดี๋ยวผมนกมาจดให้รับชมแล้วกันเราไปรับชมกันเลย
ตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงที่สำหรับแขกที่กำลังจะลงค่ะ แล้วก็จะมีที่เป็นที่นั่งสำหรับผู้ในประจำวันนะคะ เมื่อหลับเสร็จแล้วค่ะจะใช้เป็นสิ่งที่สามล้อไปนั่งที่นะคะ ค่ะ ลงมาจากเรานะคะแล้วก็ ค่ะตรงนี้นะคะจะทำให้ความขึ้นค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ใช่ค่ะ
อ่ะเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เปิดแบ่งตัวด่างตัวนี้คู่กันไปเลยนะครับเอ่อตัวนี้แบ่งไปที่
ยี่สิบงานค่ะ
ห้าใบแดงแล้วกัน
ดูแลแล้วก็
นะครับด่างตัวนี้นะ
เกือบร้อยตัวค่ะรอบด้านเลย
เอาไปห้าร้อยพอ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
นะครับ นี่เลยอารมณ์ดีร้องเก่งนะครับ อ่ะอันนี้เป็นนกต่อเก่งนะ ตัวนี้ไปสิบห้าใบแดงพอนะครับ เก่งเลยตัวนี้นะ ครับส่วนเจ้านี่นะ เอาไปห้าใบแดงพอนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อเก่งนะรับประกันเก่งให้ทุกกรณีเลยนะ ครับตัวนี้ปากกับสร้อยสีเดียวกันนะดวงตานะครับปากดำตาดำสร้อยดำ นะครับแล้วก็ ลำตัวเป็นสี นกเขาใหญ่เกล็ดแก้วนะครับ นี่เลย สีเกล็ดแก้วขาวคอ ครับ คอสร้อยดำปากดำตาดำนะครับ นี่เลย ห้าใบแดงนะครับ ขาวไส้ดำนะครับ สามสีตัวเดียว